สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 10 เลขฮิต 29 89 16 64 18 25 59 28 58 67 รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 92765 เดลินิว 1852936 บางกอกทูเดย์ 1835269 ตัวเลขชนกัน 3 สำนักพิมพ์ 2 5 6 9 นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ทำเนียน มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 29 89 16 64 25 59 28 67 ไม่ชนกัน 2 ชุด 18 58 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ